สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งหนอง หนองปลาหนองหลวงอยู่ที่ตะการเนาะพี่น้องเนาะสาวลาวใต้ก็มาบ้านแฟนอยู่ตะการ อันนี้ก็น้องม้าเนาะน้องม้าเพิ่นเลี้ยงอยู่เรือนเนาะ หนองบัวเด้อพี่น้อง อันนั้นเพิ่นก็ใส่กุ้งเด้อที่แบบ เพิ่นหนีบอยู่หั้นเนาะเขียวๆสาวลาวใต้ก็บ่รู้ว่าชื่อหยังเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องกับสาวลาวใต้เนาะ หนองนี่ก็สิเป็นหนองของหลวงเนาะพี่น้องไผมาหาปลาก็ได้ อยู่ตะการเด้อพี่น้อง อยู่บ้านแฟนสาวลาวใต้นี่ล่ะเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีสองสามหนองเนาะพี่น้อง อันนี้หนองนี่บ่ค่อยมีบัวเนาะให้สาวลาวใต้สิพาไปเบิ่งหนองที่มีบัวเนาะ อยู่ข้างๆกันเลย นี่เด้อพี่น้องเด้อ มีมีผักติ๋วเนาะผักติ๋วอยู่ข้างทะอยู่ข้างหนอง เด้อพี่น้องสิยาว ประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวสาวลาวใต้สิพาพี่น้องลงลงไปเบิ่ง ไกลๆเนาะ ว่าบัวสิหลายส่ำใดเนาะปลาก็หลายเลยพี่น้อง ไปนำสาวลาวใต้เลยเนาะ ไปกันพี่น้องนี่เด้อพี่น้องเด้อสาวลาวใต้พาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ ก็สิปานจังซี่เนาะสิสิเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้เพิ่นก็ถือปลาไปเนาะพี่น้องอยู่หม้องนี้ แบบเฮาเอากางไม้ไว้ให้ปลาขึ้นปลาเข้าไปในหั้นเนาะพี่น้องโอ้เว้าผิดเว้าถูกนี่เด้อพี่น้อง ก็สิมีเป็ดมาเล่นเนาะ เป็ดเพิ่นเลี้ยงอยู่ในนี้เนาะ บรรยากาศก็ดีดีเด้อพี่น้อง เบิ่งนำเบิ่งนำสาวลาวใต้เนาะพาสาวลาวใต้พามาเลาะเบิ่ง เฮิงๆจั่งได้ออกมารอบนอกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องสาวลาวใต้เฮ็ดงานอยู่ในเมืองเนาะ เด้อปลากระบวนเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ ก็ไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง ก็ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นก็สงสัยเพิ่นมาขวดอันนั้นเนาะขวดอัน เอียนเนาะ สาราแต่ก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นขวดหยังเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้อง